สวัสดีจ้า พาเพื่อนๆมาเดิน รับลมชมวิวกันนะจ๊ะกับบรรยากาศยามเช้าจ้ะ เราก็ มาถึง ค่าแกเรอกันนะจ๊ะวันนี้ มาเที่ยวค่าแกเรอจ้ะ มาเดินออกกำลังกาย เก็บภาพบรรยากาศสวยๆไปฝากเพื่อนๆจ้ะ จะพาเพื่อนๆไปชม ทิวทัศน์ของ เมืองคราแกเรอนะจ๊ะ วิวสวยมากจ้ะ จะให้เพื่อนๆดูด้านหน้านะ ตอนนี้ก็เป็นป่าหน่อยๆจ้ะ นี่เลยจ้ะบรรยากาศ ชายป่า ร่มรื่นมากจ้ะ ต้นไม้ก็ เริ่ม มีใบ เหลืองๆแล้วนะจ๊ะช่วงเนื่องด้วยอากาศ ค่อนข้าง เย็นจ้ะ อากาศเย็นสดชื่น บรรยากาศยามเช้าดีมากเลยจ้ะ มาสูด ออกซิเจนยามเช้ากันจ้ะ อากาศที่แสนบริสุทธิ์นะจ๊ะ สูดออกซิเจนให้เต็มปอดจ้ะ ใกล้จะถึงแล้วจ้ะอยากจะพาเพื่อนๆ ไปชมวิว ทิวทัศน์ของเมือง คลาแกเรอนะจ๊ะ ก็มีคน นั่งอยู่นะจ๊ะ นี่เลยจ้า ทัศนียภาพ